แอนนา ทุ่มเงินหลักล้านเนรมิตหน้าใหม่ เปลี่ยนชายให้เป็นหญิง มีจีจี้ฮาดิดเป็นไอดอล เป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับแอนนา ที่ออกมาเผยถึงประสบการณ์สุดช้ำ หลังหลายคนชอบทักว่าหน้าเหมือนผู้ชาย และที่เจ็บที่สุดก็คงเป็น เอ ไอ ในแอปพลิเคชัน TikTok ที่เล่นทีไรก็จะออกมาเป็นผู้ชายตลอด งานนี้เจ้าตัวเลยตัดสินใจทุ่มเงินหลักล้าน เปลี่ยนหน้าใหม่ทั้งหมด โดยมีจีจี้ฮาดิดนางแบบระดับโลกเป็นไอดอล รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
เรารู้จักกันมานานแล้วครับกับคุณแอนนาแล้วก็ก็อุ๊ยรู้จักกันหลายปีมากนะครับแล้วก็เออเห็นว่าช่วงนี้คุณแอนนาอยากรู้สึกอยากจะปรับเปลี่ยนเอ่อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โหงวเฮ้งหรือว่ามีปัญหาก็เลยอ่ะ ก็เลยคุยกันนะครับ
ก็เลยจีบแอนนามา
คือ ก็พูดตรงๆนะเมื่อวานนี้เราก็คุยกับคุณหมอว่าหน้าเราเนี่ยคือหุ่นเราเนี่ยเปิดมายังไงก็คือผู้หญิงละ
ค่ะ
แต่หน้าเราอ่ะคือยังไงคือเราเราเล่น เอ ไอ บ่อย และ เอ ไอ อ่ะมันชอบจับเราเป็นผู้ชาย เราก็คือเราก็ไม่เข้าใจอ่ะ เคยเล่นไหม TikTok อ่ะที่มันจะมี เอ ไอ จับหน้า แล้วจับมามีหนวดทุกรอบเลยอ่ะ ก็เลยถามคุณหมอเมื่อวานเนี้ยค่ะว่าแบบคือเราหาคลินิกเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยมีโอกาสในการที่จะได้ทำกับคลินิกอย่างเกาหลีก็เสนอมาหลายหลายโรงพยาบาลเลยแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่ไม่ชอบนะ แต่เราแค่เรารู้สึกว่าเราศึกษามานานมากพอแล้ว ที่เราจะรู้ว่าไทยก็ทำได้พอๆเกาหลีเลยนะ ไม่ต่างกันเลยดีไม่ดีดีกว่าด้วย
ค่ะ
ต้องต้องยอมรับว่าที่ดีอาร์จะเป็นหมอเฉพาะทางเยอะ เป็นหมอเฉพาะทางคือ สมมุติว่าคุณหมอคนนี้อันเอาง่ายนะ หมอคนนี้จบตรงมาศัลยกรรมมา ก็มาทำให้เราอย่างเงี้ยเราสบายใจ
อืม
อันนี้คือถูกต้องแต่ถ้าสมสมมติว่าคุณหมอคนนี้เนาะไปจบอะไรมาก็ไม่เอ่อไปจบแบบเป็นแพทย์ทั่วไปรักษาโรคอะแล้วอยู่ดีมาศัลยกรรมให้เราเราก็ไม่มั่นใจนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะเราจะปรึกษาศึกษาจากประวัติของหมอ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ในดีอาร์คลินิกจะใช้หมอตรง ซึ่งเป็นศัลยกรรมตรงทั้งหมด
ค่ะ
นี่จริงไหมครับคุณหมอคะ
อ๋อจริงครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตแนะนำตัวก่อนก็นี่หมออาร์ตนะครับก็เป็นซี
ไม่ได้ถามคุณหมอก่อนนะ ค่ะ
อี โอ ที่ยาคลินิกนะครับ
ค่ะ
ส่วนท่านนี้คืออาจารย์ตะนะครับอ่า
ครับ
อาจารย์
หมอณัฐธรครับเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งจริงๆต้องบอกว่าหน้าเขาสายฝออยู่แล้ว
ค่ะ
จริงๆสายฝอแล้วก็เป็นจุดเด่นของคุณแอนนาอยู่แล้วแต่โจทย์ที่ได้ก็คืออยากจะลดความแมนลงนิดนึงอ่าใช่
ใช่ คือเราอ่านเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยนะ คือเราตอนทุกวันนี้เราต้องพึ่งหน้าม้า
ใครอ่ะ
ฮะ
ไอ้นาเหรอ
หน้าม้าไงเราก็ใส่ตลอดเลยอะแล้วเราก็เหนื่อยแล้วบางทีเราก็ร้อนมา
อ๋อ เออ
เราก็เปิดให้ดูเลยแล้วกันว่าหน้าเราเนี่ยคือแต่งหน้าเป็นผู้หญิงยังไงก็ตามเครื่องสำอางก็ยังไม่สามารถช่วยได้
เออ
เออ
ก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าเราอยากลดความเป็นผู้ชายบนหน้าเราเนี่ยลง
เออ
อ่ะตรงไหนบ้างที่เรารู้สึกมันเป็นปัญหากับว่าพอดูแล้วเป็นผู้ชายสำหรับตัวเราเอง
ก็หัวเถิกหน้าผากมาก่อนอันดับแรก
อ่า
หน้าผากเนี่ยคือ มันต้องบอกก่อนนะคะว่าอยากทำ Endotine พร้อมกับลดหน้าผากลง ซึ่งโจทย์เนี้ยมันต้องทำเกาหลี
ค่ะ
ถามในประเทศไทยแล้วไม่มีใครทำได้นะ
อืม
เพราะว่ามันยาก คือ Endotine เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีคนระหว่างทำได้กับทำเป็น กับทำจนคล่องทำจนรู้ว่าเข้าใจ อย่างคุณหมอตาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า Endotine ต้องดึงตรงไหน ต้องดึงตรงหัวคิ้วหน้าจะได้หวานแล้วต้องกรออะไรคือ
ค่ะ
ขอคุณหมอเล่ารายละเอียดอีกทีได้ไหมคะ
โอเคก็คือโจทย์เนี่ยคือเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าผากจากผู้ชายจากดูแมนอะไรจากดูแมนก็ให้เป็นสาวขึ้น ก็เรื่องขนาดความกว้างความสูงของหน้าผากส่วนหนึ่งตำแหน่งคิ้วต้องดึงขึ้นอีกหน่อยนึงครับ
ค่ะ
แล้วก็ลดความโหนกของ
อืม
ค่ะ
ของส่วนที่เหนือคิ้วอ่าไม่ว่าจะเป็นตรงกลางหรือด้านข้าง
อืม
ก็จะดูดู smooth ขึ้นดู smooth ขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็คือหน้าผากจะแคบลง
นะ
ใช่ไหม
จะเป็นละมุนนีขึ้น
อ๋อละมุนนีขึ้นอ่ะแล้วแล้วพอหลังจากหน้าผากมาตรงตาลงไปต้องตรงตรงไหนบ้างครับหรือว่า
เออเอาเลยไหม
ช่วงช่วงตาพูดได้
ก็จะเป็นตรงโหนก
โอเค
สันตรงเบ้าตาด้านบนเนี่ยครับที่จะกรอให้ดูดูหวานขึ้น
เบ้าตา
เพราะว่าถ้าโดย
เออ
เบสิกแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็จะมีกระดูก
กระดูกตา
ด้านข้างใช่
โหนกเนี่ยค่อนข้างชัดพอเรากรอออกก็จะได้โหนกที่หวานขึ้นแล้วก็พอเรากรอออกปุ๊บเราต้องยกหางตาขึ้นด้วยหางคิ้วนะ
งานคิ้ว
ใช่
เคยเห็นไหมเวลาแต่งหน้าที่เขามีตัวดึงอะ
อ่า
ดึงข้างๆอะแต่เราไม่ได้ดึงโดยใช้ตัวนั้น เราดึงภายใน
เออ
อืม
เราดึงโดยการผ่าตัดเข้าไปเลยให้หน้าเราเป็นดูเป็นนีหวาน
เออ
แล้วก็จริงๆของคุณแอนนาเนี่ยหน้าผากจริงๆจะจะมีการปรับองศาด้วยนะครับคือเห็นว่าตรงความกว้างของหน้าผากเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับแต่ว่ามันมันเหินขึ้นไปข้างหลังนะเราต้องให้มันมีความโหนกนูน
ค่ะ
โค้ง
ออกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องความยากคือต้องลดลดความตั้งให้สั้นลงแต่เราจะเสริมให้มันนูนออกมาด้วย
ขึ้น
นะครับก็คือให้เป็นหน้าคือเป็นหน้ารูปไข่นะแต่ว่ายังไงเนี่ยตรงเอ่อ middle face กับ lower face เนี่ยเรายังไม่ทำอะไรเพราะว่ามันเป็น identity ของคุณแอนนา
อืม
นะครับ
ก็รอดูค่อยๆทำค่ะไม่เอาแบบว่า คือเราอ่ะ อันนี้พูดตรงๆเนาะเราไม่อยากได้แบบว่าเดินออกมาเนี่ย จากโรงพยาบาลศัลยกรรมหรือว่าคลินิกศัลยกรรมแล้ว ทุกคนเป็นแฝดเหมือนกันหมด
อืม
คือโจทย์เนี้ยเราบอกหมอแล้วนะว่าเราไม่อยากมีญาติพี่น้องเยอะมากๆ เข้าใจใช่ไหมแล้วเราลองไป research ดูว่า ความจุดเด่นของนีอาร์คลินิกคือทำตัวเราให้เป็นตัวเราแต่ในเวอร์ชันที่สวยขึ้น
อืม
อันนี้เราชอบ แต่ถ้าทำตัวเราเป็นคนอื่น แล้วก็มีญาติเยอะแยะไปหมดเหมือนแบบ เอ๊ะทำไมทุกคนหน้าเหมือน
แฝด
เคยเจอไหมฮะว่าเวลาแบบทำศัลยกรรมมาแล้วแบบ
หน้าเหมือนกัน
ทุกคน
ก็คือบล็อกเดียวกัน
เอ่อบล็อกเดียวกันเลย
ทุกคนเป็นพี่น้องกันหมดเลย
อ่ะที่จริงแอนนาพอเราจะทำจะเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยเรามี
อืม
reference มาว่าเราอยาก
อ่า
ได้หน้าผากอย่างใครได้อยากจมูกยังไง มีไหม
ส่วนตัวเราเนี่ยเราเราชอบคิมคาเดเชียน แต่ว่าเรามองว่าเราอยากสวยเหมือนจีจี้ฮาดิด
อ๋อ
คนก็มองว่าหัวเราะแล้วตลกเราว่าเป็นไปได้หรอ
อืม
ความฝันน่ะใครก็อยากมี
อ๋อคุณ คุณหมอพอเห็นหน้าแล้วพอพอไปเปรียบเทียบกับหน้านางจะได้ไหมคะคุณหมอ
อ่ะถือแอนนาถือ
จริงๆหน้าเขาใส่ฝออยู่แล้วครับต้องบอกว่าหน้าเขาใส่ฝออยู่แล้วหน้าเขาใส่ฝออยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
มองมอง
มันเป็นการ touch up
เห็นรูปหน่อยเออ
ที่ยังที่ยังทำให้แบบ ยังเป็น
อ๋ออันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ reference ใช่
ใช
reference
ไหม
่
reference reference
อ๋อ
เพราะหน้าผากเราไม่ได้เป็นแบบนี้ไง
ก็ต้องทำให้เหมือนอย่างนี้
และคิ้วเราก็ไม่ใช่อ่ะเราก็ต้องปรับช่วงบนให้ตาหน้าช่วงบนเราเป็นก่อน
อ่ะแล้วช่วงปากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวค่อยเจอกันรอบหน้าค่ะเพราะว่า
คุณหมอทำ
ทำทีละ
ค่อยๆ
ทำครึ่งบน
อย่าง
ค่อยๆ
ก่อน
เออ
ค่อยๆ
ก็คุณหมอบอกว่าจะผ่าตัดแปดชั่วโมงไหวไหมเราก็บอกว่าแปดชั่วโมงเราก็จะสี่สิบแล้วเนาะ
เออ เออ
เราก็กลัวหลายอย่างเราไม่อยากออกหลังโรงพยาบาลเนาะ
เออ
เราไม่อยากออกหลังคลินิก
ไม่คลินิกปิดคลินิกปิดก็เลยอยากออกหลังคลินิกจริงๆจริง
คือปณิธานในการทำศัลยกรรมของเราทุกครั้งคือเราต้องออกหน้าคลินิกเท่านั้น
มาตรงไหนออกตรงนั้น
ใช่ค่ะ
อ่า
จริงๆมีปัญหาไหมเพราะเพราะเขาก็เคยผ่านการทำศัลยกรรมมาบ้างแล้วในส่วนที่เคยทำมาแล้วมันต้องเอาออกไหมหรือว่าไม่ต้องหรือยังไงคุณหมอ
มีบางส่วนที่ต้องเอาออกบ้างครับต้องปรับบางส่วนครับก็
อาทิเช่นที่อะไรบ้างที่เคยทำมาแล้วที่ต้องเอาออก
ก็เรื่องที่
เคยฉีดนะ
พูดได้เนาะ <laughs> ที่ที่เคยฉีดฟิลเลอร์อะไรพวกนี้
ค่ะ
อ๋อมันเป็นน้ำมันมะกอกค่ะคุณ
มาครับมันก็จะทำ
อ่ะแล้วมันไม่เป็น
หมอ
อ่ะแล้วมันไม่เป็นผังผืดเหรอครับหรือว่าเพราะปกติถ้าเป็นผังผืดมันต้อง
ก็
มันต้องขูดต้องเลาะ
แซะ
ก็จะทำให้ยากขึ้นยังจะทำให้ยากขึ้นแต่สามารถทำได้ครับ
เราก็หวังให้ให้ดีที่สุดแหละเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเนี่ยยังไม่ได้เปิดเข้าไปเรายังไม่รู้ว่าเข้าไปจะเจออะไรบ้างจะเจอความยากยังไงได้บ้างนะครับ
หรือมาจะเจอโพรงแค่ไหน
แบบ เอ ไอ จับใน TikTok ก็เป็นผู้หญิงเลย
จะไม่เจอผู้ชายแล้วอะไรเงี้ย
เอออยากให้อยากให้
เออ
เอ ไอ สองหน้าแล้วมุดว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ่ะ ท้าทายกับเอไอ
เออเออ
เลยว่าเขาจะประมาณยังไง
เออ
อันนั้นอย่างที่คุณแอนนาบอกถ้าเกิดว่าเรา touch up ไปครบทุกโซนแล้ว
อืม
มันน่าจะได้ครับเพราะว่าเพราะว่า เราพูดไปเลย
มันจะหวานขึ้นมา
ชามันจะหวานขึ้นคือคือโจทย์คือยังคงยังคงเป็นหน้าคุณแอนนาที่
จะซอฟลง
soft ลงที่ดูแมนลดลง
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนจากหน้าสายฝอไปหน้าสายเกาหลีซึ่งก็ทำให้เขา
มันยากไหมครับกับการที่ต้องรักษาเอกลักษณ์ความเป็นแอนนาไว้
จริงๆต้องบอกว่าที่เราก็ก็ทำแบบนั้นอยู่แล้วคือคือเราเราไม่ได้อยากให้ทุกคนออกมาหน้าเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้หรืออะไรแบบนี้คือมันมันมันจะมีสายสายเกาหลีบางสายที่ที่เขาเน้นแบบนั้นเราไม่ได้เน้นแบบนั้นเราเน้นแบบ ยังคงความเป็น unity ของเขาอยู่เราเราเลือกได้อยู่แล้วครับว่าเราจะลดมากน้อยแค่ไหนเราเราจะสามารถอย่างอย่างโหนกแก้มกรามเราสามารถเลือกได้เราจะตัดมากน้อยแค่ไหนจะลดมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับทำได้เพราะว่า
ที่นี่ไม่ใช่โครงการบ้านจัดสรร
<laughs>
ดังนั้นเวลาเรานั่งคุยกันเราจะไม่เห็นว่าว่ามันมีการขายฝันว่าเดี๋ยวบ้านจะขึ้นมาเป็นแบบนั้นแบบนี้ที่นี่เปรียบเสมือนโครงการที่สร้างเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่
อ่า เออ
ค่ะแล้วเราก็ศึกษามาเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ย เราเราดูมาแล้วอะตอนแรกเราจะไปเกาหลีนะ
ค่ะ
เราจะไปเกาหลีนะเราเทียบเกาหลีรีวิวเกาหลีกับรีวิวที่นี่เลยนะเราเทียบกันเลยนะแล้ว เปอร์เซ็นต์อะการรับผิดชอบอะในในประเทศไทยเนี่ยสมมติว่ามีอะไรเรามาหาหมอได้แต่ถ้าในเกาหลีเราไปอ่ะมันต้องผ่าน agent ดังนั้นถ้าเราหลุดจาก agent ไปเราจะเหนื่อยมาก ก็คือทำที่นี่ดีกว่าตอนแรกคุณหมอบอกถ้าถ้าทำ
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งก่อนแบ่งครึ่งก่อน
ถ้าทำทางหน้าหมดเลยอ่ะคือแปด
อ่า
อ่า
แต่เราก็มองว่าถ้าแปดด้วยอายุเราเนี่ย
กูเกินแปด
เรากลัวจะเกินแบบ เรื่องเจ็บอะเราไม่กลัวเลยนะ เพราะว่าเราว่าความเจ็บที่สุดคือไม่สวย ไม่สวยเจ็บกว่า
เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือพร้อมแล้ว
คนสวย คนสวยเจ็บก็คือคนก็ยังสงสาร
เออแต่ไม่
คนไม่สวยเจ็บก็ยิ่งเจ็บ
เพราะไม่สวยอยู่แล้วก็เจ็บ
ยิ่งเอาตีนขยี้เหยียบ
เออ
ว่ามันต้องเจ็บ เหมือนเวลาเราซื้อรถสักคันหรือเราจะซื้อบ้านค่ะ เราต้องดูรีวิว ดูข้อมูลมาก่อน แล้วที่ดีอาร์คลินิกเนี่ยเขาจะเป็นโรงพยาบาลแล้วนะ เขาไปซื้อที่ซื้อทานจะเป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วนะ เขาทำเธอ
ตอกเสาเข็มแล้วครับ
ใช่ค่ะ เราก็ตกใจว่าแบบมาวันที่มันคอมา consult เนี่ย คือเรามาด้วยในฐานะของคนรู้จัก
อืม
แต่เขาเรียกว่าอะไรเดียความรู้จักนั้นก็ช่วยเราได้น้อยมากเลยนะ เพราะลูกค้าเขาเยอะมากจริง
เราจะรัดคิวก็ไม่ได้
คือเราขอแทรก เราขอบอกขอทำพรุ่งนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าคิวเยอะมาก
ทำทั้งหมดประมาณสี่หัตถการนะครับ
ค่ะ
คือก่อนทำเราก็ต้อง ซี ที สแกนเจาะเลือด ซึ่งก็ทำได้ที่เรานะ เรามีเครื่องซี
แล้ว
ที สแกน
ทำไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ เอ่อ เตรียมวางแผนไว้แล้วนะครับ ก็ เอ่อ เอนโดไทยก็ ก็แสน หลักแสนอัพนะ
ค่ะ
ลดหน้าผากก็แสน ทุกอย่างแสนหมดเลย
ค่ะ
นะฮะ
เสียการ
สี่หัตถการก็น่าจะน่าจะครึ่งล้านได้น่าจะครึ่งล้านได้
อันนี้คือแค่ครึ่งบนประมาณเท่าไหร่ครับครึ่งบนที่จะทำ
วิแต่ก็ไม่แพงครึ่งล้านไม่แพงนะคะ
ราคา
ครับ
เพราะ
แล้วถ้าจากข้างหน้าล่ะครับผมถ้าที่เตรียมไว้ทั้งหน้าแปดชั่วโมงอ่ะกี่บาท
เพราะว่า
อืม เดี๋ยวคงต้องคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าจะ จะทำไหมหรือยังไง
ของพุดต้องดูพุดเดิ้ลค่ะ เพราะพุดเดิ้ลคือ
เพราะจริงๆพอหลังจากนั้นก็จะเป็นพุดเดิ้ลต่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็เมื่อวานก็ได้มาปรึกษาคุณหมอไปแล้วคุณหมอตาคุณหมอตาให้คำแนะนำดีมากเพราะว่าคือเราเราจะมีปัญหาเรื่องเรื่องโครงหน้าที่มันเบี้ยวพอมันเบี้ยวปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็บอกว่ามันจะต้องทำแบบว่ามันมีรายละเอียด detail อะไรหลายอย่างแล้วคุณหมอก็คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบเหมือนเข้าไปแล้วเหมือนมองตาหมอแล้วรู้ใจเลยคุณหมอบอกทุกจุดคือเป๊ะหมดเลยหมอบอกแก้ตรงนี้แก้ตรงนี้ก็คือเราเตรียมตัวรอได้เลยครับพอแอนนาเสร็จปุ๊บ
เป๊ะนี่ต้องพูดเลยนะว่าไม่เราไม่ใช่ว่าเราสวยเป๊ะ
เออ
หมอพูดจุดที่ต้องแก้เป๊ะหมดเลย
เอาตกคำนี้ไป
ตกคำนี้ไปเดี๋ยวคน
อ่า
เออ
ดูเข้าใจผิด
เออ
เออ
ก็รอดูก็เดี๋ยวรอพี่แอนนาออกมาเสร็จก็เดี๋ยวจะเป็นพุดเดิ้ลก็รอต่อจากพี่แอนนาต่อไปครับ
จริงๆที่ที่เรานะครับก็จะ ก่อนที่จะทำศัลยกรรมเนี่ยเราจะดูถึงปัญหาของคนไข้นะครับ จะพูดคุยกันว่าปัญหาจริงๆของคนไข้คืออะไรแล้วเหมาะที่จะทำอะไรนะครับ ก็จะ เหมือนเราจะ customize นะครับว่าปัญหาที่คนไข้ทำแล้วดีขึ้นจริงๆนะบางบางปัญหาเนี่ยคนไข้อาจจะดูอินเทอร์เน็ตมาอะไรก็ตามทีอาจจะไม่เข้ากับหน้าเขาเราก็มีหน้าที่ที่จะให้คำแนะนำอย่างตรงไปตรงมานะครับในงบประมาณที่คนไข้สามารถ afford ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานเราก็รักษามาตรฐานของความเป็นโรงพยาบาลแล้วก็มาตรฐานสากลทั่วโลกนะที่ที่เขาทำกันเราก็ทำแบบเดียวกันนะครับ
ค่ะอ่ะหมอตาคะฝากหน่อยได้ไหมคะสมมติว่าถ้าแอนนาอัพหน้ามาใหม่ออกมาแล้วเนี่ยจะต้องยังไงให้ความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราไปทีละ part ครับหลังจากที่ part แรกดีเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะต่อ part ถัดไปก็จะได้ค่อยๆเห็นโฉมที่ เปลี่ยน transform แต่ว่าแต่ว่าผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าก็จะยังเป็นสายฝอที่ที่ไปออกอินเตอร์อย่างที่เขาไปแล้วก็ทุกคนก็ยังรู้สึกว่าแบบ คนนี้แหละแอนนาแต่ในเวอร์ชันที่เขาอาจจะงงๆนิดนึงว่าทำไมหน้าเล็กลง
อ่า
ประมาณอย่างนั้น
ถามว่าโกอีกไหมตอนนี้ปีนี้เราอยากจะเปลี่ยนตัวเองก่อนเพราะว่าสองรอบที่เราไปมาเราไปออดิชั่นเรื่องงานเดินแบบอะค่ะคือเราไม่ใช่หุ่นนางแบบที่แท้จริง เราก็เลยกลับมาทำหุ่นเราใหม่ทำหน้าเราใหม่ทำตัวเราใหม่แล้วก็ไปรอบหน้าก็คิดว่าน่าจะช็อกอะค่ะ
อืม
ก็คือทำทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ
เออ
เริ่มกันใหม่หมดเลย
คุณหมอขอราคาอีกทีหนึ่งถ้าครึ่งบน
ครึ่งบน
อ่ะหน้าผากเท่าไหร่หน้าผากอ่ะคุณหมอ
ที่เราจะทำนี้ทั้งหมด
อ่ะชี้เลยหน้าผากอ่ะหน้าผากต้องเปลี่ยนกี่บาท
ครึ่งล้านเหรอ
เอโดไทเนี่ยคนอยากรู้ราคามาก
อ่ะเท่าไหร่ที่เราไปสืบมาเท่าไหร่แอนนาก่อน
อ่า
ถ้าท่านในเมืองไทยไม่สืบมาแล้ว
อ่า
ราคาเราไม่กลัวเรากลัวคือทำไม่ได้
อืม
อ่ะประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
คือ ราคาจะอยู่ประมาณเอโดไทนะฮะอยู่ประมาณแสนห้าสองแสน
อ่า
แต่ถ้าที่นี่ อุ้ยเราไม่เราพูดราคาไม่ได้อะเพราะว่า
จริงๆปกติก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้จำราคา
ค่ะ
ครับเพราะว่าแต่ละ
เพราะแต่ละเคสไม่เท่ากัน
ใช่ครับใช่ครับมันก็มีว่าใส่สองตัวใส่สี่ตัวอะไรเงี้ยครับตามจริง
อะไรแต่แต่ อะไรถ้าหน้าของแอนนาทั้งหน้า เอ ไอ จับแล้วเป็นผู้หญิงทั้งหมดเท่าไหร่
คือขอแค่ว่าเราเข้า Face App เราไม่ดึงหนวดให้เราก็พอแล้ว
อ่ะประมาณเท่าไหร่ถึงล้านเกินล้านไหมหรือว่าไม่ถึง
ประมาณ
ๆอืมก็ทำให้เกินก็ได้
ล้าน
เจ็ดหลัก
ครับ
ทำไม่เกินก็ได้ คนไข้รู้สึกไงคะทำไม่เกินคนไข้ต้องคิดแล้วว่า อยากเกิน
ก็พร้อมจ่ายถ้าทีกี่บาทก็จ่าย
อ่า
คือเราว่าเมนหลักไม่ได้ราคาเมนหลักคือเป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยหมอพาเราไปได้ไหม
อ่า
ถ้าเราจะไปขอนแก่นเราต้องถึงขอนแก่นนะ
อืม
อ่า
อย่าพาเราไปปล่อยกลางทาง
อ่า
ไม่ใช่พาเราลงโคราช
ต่อรถต่อรถ
แล้วต่อให้เราเดินไปเองดังนั้นเราก็ไม่เอานะเรากลัว
ใช่
ที่นี่พาไปได้ค่ะส่วนตัวนาจะไม่พูดถึงที่อื่นดีไม่ดีแล้วกันแต่นาศึกษามาแล้วว่าที่เนี่ย โดยรวมเลยนะฮะนาชอบที่ใช้หมอเฉพาะทางที่เป็นหมอศัลยพลาสติกโดยตรงในการมาผ่าตัดทำให้เราอย่างน้อยเขาก็ได้เรียนด้านนี้มาไม่ใช่ว่าไปเรียนจบอ่ะสมมตินะฮะไปเรียนจบเกี่ยวกับวิศวะ แต่ว่ามาทำงานเกี่ยวกับพยาบาลอย่างเงี้ยมันก็เป็นคนละด้านกันดังนั้นถ้าคุณหมอจบเกี่ยวกับศัลยพลาสติกมาโดยตรงเนี่ยเราก็มั่นใจว่าการทำศัลยกรรมของเราเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จเพราะอย่างน้อยหมอก็มีความรู้แล้วด้วยแล้วด้วยจำนวนลูกค้ารีวิวที่เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เอาเป็นว่าแอนนาก็กล้าพูดนะในประเทศไทยอ่ะมีไม่กี่ที่นะที่เราจะเดินเข้าไปทำศัลยกรรมเนี่ยมีเยอะมากเพราะว่าหลายคนก็เสนอว่าคุณนาเข้ามาสิแต่ที่นี่ไม่เสนอเรานะงงเหมือนกัน ที่นี่ไม่ไม่ยอมเสนอเลือกเราเข้ามานะเราก็รอเอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะติดต่อเราเข้ามาทำฟรีนะเมื่อไหร่เขาจะติดต่อให้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์นะไม่เคยได้รับตรงนั้นเลยอ่ะ
เออ
จนเราต้องเดินมาเองเราก็แบบเดินมาเอง
มาเสนอ มาเสนองาน
เดินมาเสนอด้วยตัวเองว่าทำให้หนูหน่อยได้ไหม
เออ
เราก็ไม่ได้ด้วยคิวอ่ะก็รอด้วยต้องรอปกติเราไปที่ไหนก็คือเดี๋ยวรัดพรุ่งนี้ทำเลยทำได้เลยอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ไม่ที่นี่คือลูกค้าก็เท่ากันหมด แล้วเขาก็ดูแลแล้วเขาก็พูดตามความเป็นจริงไม่ใช่ว่าคุณจะสวยดุจเจ้าหญิงดุจนางฟ้า เราเอาจีจี้มาเขาก็จะบอกได้ว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ของจีจี้ไม่ใช่ว่าจีจี้จะออกมาจากโรงพยาบาลเลย
ถ้าเป็นกลุ่มโครงหน้าจะเอ่อยุบจะบวมนานนิดนึงนะครับถ้าเอาเป็นความจริงนะก็เอ่อยังไงถ้าจะเออสวยสวยสวยพอดูได้เนี่ยหนึ่งเดือนแต่ถ้าสวยเริ่มเริ่มถ้าเริ่มดีก็หลังสามเดือนอ่า
สวยเลย แต่อันนั้นคืออยากสวยเลย
เรามีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าเราเป็นคนที่ทำศัลยกรรมทุกครั้งมักจะสวยเร็ว
จบนะ
จบ
โอเค
ดีดีดีครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ